และขออัญเชิญบารมีทุกพระองค์มาสถิตณกายเรา ในวันนี้ขอเปิดบารมีเต็ม ในช่วงรับพานครูแล้ว ขอเปิดรับบารมีครูองค์ในให้เต็มที่ เสริมมงคลให้กับตัวเรา ให้กับกายเรา ให้กับจิตวิญญาณ ที่เรียกว่าอยู่ในกายเราอะ พลังแห่งเทพเทวาที่อยู่ในตัวเรา อยู่ในกายเรา ให้เปิดออกมา ส่งพลังออกมาให้มากที่สุดในวันนี้ ด้วยความตั้งใจ ด้วยความรัก ด้วยความเชื่อมั่น ด้วยความศรัทธาที่มีต่อพระองค์ ตลอดมาที่เราถวายพานครูมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม แต่ละครั้งเราต้องพิจารณาว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย เรารับพานครูแล้ว เอ่อ เรามีสภาวะเป็นแบบใด เป็นแบบใด องค์ในเรา เรารับได้แค่ไหน ภาษาเทพเราเปลี่ยนไหม พิจารณาตรงนี้นะลูกนะ เมื่อเรารับบูชาครู เราจะสังเกตได้ว่าพลังองค์ในเราจะเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นภาษาเทพ จากการพูดไม่ได้ก็จะพูดได้ หรือว่าจากพูดได้แล้วก็จะเป็นภาษาที่เปลี่ยนไปนะ แล้วก็พลังที่ที่รับรู้สัมผัสอ่ะ มันจะเรียกว่าแผ่ซ่านไปทั้งตัว พลังของท่านจะเข้ามาใน เรียกว่าส่งออกมาเนี่ย ทำให้เราสัมผัสได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะ จิตนิ่งไม่ต้องคิดอะไร การทำสมาธิวันนี้ก็คือน้อมบูชาปฏิบัติให้กับพระองค์ท่าน จิตเราใสเย็น พร้อมที่จะรับบารมีด้วยความศรัทธานะ ความตั้งใจ ไม่ให้ไม่ให้มีจิตอกุศล เพราะว่าถ้าเรามีจิตอกุศลปุ๊บ พลังลบ พลังมารที่เราจะทำพานครูเนี่ย ถวายพานครูเนี่ย ก็จะเป็นจิตอกุศลเข้าไปแทรกซ้อนนะ อ่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ